สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้จะพาทำบวดลูกตาลค่ะบวดลูกตาลใส่สาคูนะคะก็จะมีลูกตาลนี้ให้นำเข้าช่องฟรีซให้แข็งเลยนะจากนั้นก็นำมา แช่น้ำจะได้ปอกเปลือกได้ง่ายๆนะคะ ก็เป็นน้ำตาลเป็นเกลือป่นสาคูเม็ดเล็กใบเตยกะทิลงมือทำเลยค่ะค่ะจากนั้นตั้งน้ำให้เดือดค่ะใส่ใบเตยลงไปรอน้ำเดือดค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะมา ปอกเปลือกลูกตาลค่ะเนี่ยค่ะไม่ต้องใช้มีดเลย ต้องแช่ให้ละลายก่อนนะ ก็จะปอกเปลือกแบบง่ายๆแบบนี้เลย พักไว้ค่ะ ค่ะพอน้ำเดือดแล้วนะคะให้เราตักใบเตยออกค่ะ จากนั้น เทสาคูลงไปเลยค่ะเทแบบนี้นะ คนสักเล็กน้อย ค่ะเราจะต้มสัก15นาทีค่ะ ค่ะพอเราปอกลูกตาลเรียบร้อยแล้วนะคะนำไปล้างนะคะ ปอกเสร็จแล้วนำไปล้างค่ะ หั่น ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เราเลยค่ะ ชิ้นก็จะประมาณนี้ ค่ะนี่ก็ครบ15นาทีแล้วนะคะเราก็จะได้ประมาณนี้ ค่ะจากนั้นเราก็จะปิดฝาค่ะ ค่ะพอครบ15นาทีแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะปิดแก๊สค่ะ ปิดฝาอบเอาไว้5นาทีค่ะ ค่ะหลังจากที่เราอบไว้5นาทีแล้วนะคะจากนั้นนำมาล้างค่ะ เทใส่กระชอน เปิดน้ำล้างค่ะ เม็ดสาคูเราก็จะสวยแบบนี้ค่ะ สีใสมาก พักไว้ค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ เราใช้กะทิกล่องนะ ถ้าเราใช้กะทิคั้นสดก็เป็นหางกะทินะคะ แต่นี่เป็น กะทิกล่องนะ เราเลยต้องเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นใบเตยค่ะ เกลือป่น น้ำตาล คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ จากนั้นใส่ลูกตาลลงไปค่ะ ค่ะ เราจะรอให้เดือดขอบๆนะคะ รอให้ขอบๆนี้เดือด เราถึงจะใส่สาคูลงไปนะคะ รอเดือดค่ะ ค่ะ หลังจากที่เดือดแล้วนะคะ ขอบหม้อก็เราก็เริ่มเดือดดีแล้วนะ จากนั้นก็ใส่สาคูลงไปเลยค่ะ สาคูเราสวยมาก เม็ดใสสวยมากเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รอให้เดือดอีกสักรอบหนึ่งค่ะ ค่ะ นี่ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ไปวางพักเอาไว้เดี๋ยวสาคูก็จะอืดขึ้นมาอีกนะคะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟค่ะ ความหวานปรับได้นะคะ หอมใบเตย ลูกตาลบวดสาคูค่ะ ของหวานค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ